สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดวงคนจะรวยซื้อ 2 ใบก็ถูกเปิดใจสาวลาว ถูกหวยลอตเตอรี่พลัส 12 ล้าน หอบเงินกลับประเทศ หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกรางวัลงวดวันที่ 16 ตุลาคม โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 931446 หลังจากออกรางวัลมีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวัง ของน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์โดยงวดนี้มีผู้ถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐีใหม่อีกแล้ว ในส่วนของรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 931446 งวดนี้มีผู้ถูกรางวัลชื่อว่าคุณดอกแก้ว ชาวสปป.ลาว อาศัยอยู่ในกรุงเทพถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ เป็นเงิน 12 ล้านบาท เมื่อทราบว่าถูกรางวัลที่ 1 ถึง 12 ล้าน คุณดอกแก้วถึงกับเฮลั่นบ้าน จากนั้นน็อตพันธวัฒน์นำเงินสดๆ 12 ล้าน ไปมอบให้กับคุณดอกแก้วชาวสปป.ลาว ที่ถูกรางวัลถึงมือ ก่อนคุณดอกแก้วเปิดใจว่างวดนี้ซื้อลอตเตอรี่กับลอตเตอรี่พลัสเพียง 2 ใบเท่านั้น แล้วก็ถูกรางวัลที่ 1 ทั้ง 2 ใบเป็นเงิน 12 ล้าน จากนั้นเตรียมนำเงินรางวัลที่ 1 จำนวน 12 ล้าน ไปปลดหนี้และเตรียมเดินทางกลับบ้านเกิดในสปป.ลาว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ